สวัสดีครับผมโอ้3 เมตรในตอนนี้มาอยู่กับประสบการณ์ฝึกงานปวส EP ที่8แล้วก็7จำไม่ได้นะ น่าจะ8มั้งจาก EP ที่ผมค้างไว้ช่วงที่ ผมเป็นการจะย้ายกลุ่มจาก 24B ไปกลุ่มอื่นก็คือเขาก็บอกมาแล้วแหละคือไอ้จ๊อบอ่ะมันบอกมาผมก่อนว่าไอ้จ๊อบมันทำงานใกล้โฟร์แมน แล้วมันก็สนิทกับโฟร์แมน สนิทเพราะว่าโฟร์แมนชอบมาคุยกันกับแต่เฉพาะฝั่ง L4 ไง แล้วโฟร์แมนก็มาคุยกันแล้วจ๊อบก็มาบอกว่าโอ้มึงจะได้ย้ายกลุ่มนะไปกลุ่มไหน ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าตอนนั้นย้ายไปกลุ่มไหนแกบอกว่าจะได้ย้าย มาต่อมามีใบมา บอกประกาศว่าใครจะย้ายไปกลุ่มไหน แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดแม่งเริ่มเป้งแล้วไงที่จริงก่อนนั้นแกก็มีลางเลยนะผมรู้สึกว่าผมมีลาง คือเขาให้ผมอะไปช่วยงานกลุ่ม 22B ซึ่งกลุ่ม 22B เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับที่ไอ้ตั้นอยู่ห้องเดียวกับผมนะทำจะมีไอ้ตั้นไอ้อาร์ตไอ้ปอน3คนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่3ไอ้ฟิวอีก4คนเนี่ยทำกลุ่มนี้แต่คนละกะ คนละกะกับผม ผมไปทำวันหนึ่งให้ไปทดลองงานมั้ง วันหนึ่งโฟร์แมนให้ไปทำก็ติด ใส่ ลิงเทปใส่ bottom แผ่น bottom มันเป็นแผ่นเหล็กอยู่ก้นไอ้ตู้เย็นผมมีรูปอยู่แต่ไม่รู้ว่าไม่หายยังนะรูปนั้นนะ รูปเอาไปทำรายงานไง แล้วต้องคือจบแต่ละเทอมต้องมีรายงานส่งครูอะ ติด พิมพ์แปะติด มี เขาเรียกว่ารถเข็นที่จะเป็นล้อข้างบนเอาไอ้สไลด์ bottom ไปให้เขาไปติดแต่กับตัวตู้ โต๊ะมันต่อกันมาอยู่3คน โต๊ะเนี่ยมี4คน มี2ฝั่งมีฝั่งเรียฝั่งเรียนี่มี3คนก็มีทางเดินกั้นกลางก็มีฝั่ง bottom มี4คน ติด ตูดไปนั้นยังไม่รู้เรื่องอะไรไงไปทำแค่วันเดียวไม่รู้ว่าจะได้ย้ายมานี่ด้วยตอนนั้นยังไม่รู้อันนั้นไอ้จ๊อบยังไม่มาบอกก็ติด ตูดเป็นวันพฤหัสด้วยวันนั้นจำได้เลย ตูดปืดปืดมันมาวันศุกร์ไอ้จ๊อบบอกมึงจะได้ย้ายกรุ๊ปพอมาวันจันทร์ก็เอาใบ บอกว่าใครจะย้ายกรุ๊ปไหนซึ่งย้ายกันหลายคนมาก มีทั้งย้ายมาก็ย้ายไปผมได้ย้ายไป 22B วันต่อมาก็บอกไปรอที่กลุ่ม 22B เลย ก็ไปทำงานตัวเดิมเนี่ยไปไถเนี่ย ตอนแรกก็ยังไม่คุยกับใครยังไม่สนิทกับใครแต่ตอนนี้ผมไปจะมีนักศึกษาฝึกงานผู้หญิงเป็นกลุ่ม6เดือน ผมเนี่ยกลุ่ม1ปีผมลืมบอกจะมีกลุ่ม1ปีกับกลุ่ม1เดือน6เดือนแล้วก็กลุ่มปวช ปวชนี่3 เดือนมั้ง เหมือนมาแป๊บๆแล้วก็กลับอ่ะแม่งปวชแม่งฝึกงานแม่งเหมือน3 เดือนแม่งเหมือนไม่ได้ฝึก3 เดือน3หรือ6วะ <laughs> โอ้จำไม่ได้ น่าจะ6มั้งปวชไม่6ก็3นี่แหละซึ่งไอ้ปวชนี่แม่งมาตอนแรกแม่งห้าวเป้งเว้ย แม่งกรีดกันในหอมาหอชาย ตอนยังไม่เต็มยังมีพอมีห้องว่างอยู่ปวชก็เข้ามาก็กรีดกาหาเหี่ยวอะไรไม่รู้ จนยาม นี่สนิทกับเพื่อนผมเพราะว่าเป็นคนอุบลเหมือนกันในยามเป็นคน บุญทลิก ยามเป็นคนบุญทลิกปราบเด็กกรีดเนี่ยเงียบกิ๊บเลย <laughs> คือตึกวันนั้นพอยามมาปุ๊บเงียบกิ๊บเลยเงียบกิ๊บข้างบนไงแต่ไปดูข้างล่างตรงลานจอดรถเด็กปวชแม่งมาสุมกันแบบเหมือนคนกำลังจะดัก ประชุมชุมนุมอะไรกันอ่ะเหมือนมีชุมนุมอะไรกันแม่งดักเป็นแบบกินเหล้าอะไรกันอยู่ตรงลานจอดรถอ่ะจนตำรวจแม่งมาไล่มันไปไล่กันเพราะว่ามีตีกันมั้งไม่ใช่ตีกัน คือ ตำรวจมาไล่เลยอ่ะเหมือนแม่งมา ทำอะไรกัน มาแบบทำสิ่งผิดกฎหมายกันแถวนี้หรือเปล่า ซึ่ง ไอ้สิ่งผิดกฎหมายเนี่ยอยู่ในหอชายของผมอยู่แม่งเพียบครบเลยกัญชา ตอนนั้นกัญชายังไม่ถูกกฎหมายนะกระท่อมตอนกระท่อมก็ยังไม่ถูกกฎหมายช่วงนั้นเป็นช่วงที่กระท่อมกำลังจะถูกกฎหมายแม่งมีครบเลยเคยมีวันหนึ่งผมอยู่ตรงระเบียง ส่องระเบียงมา ส่องไปที่ชั้น2คือชั้น2จะเป็นชั้นแบบชั้น1ชั้น2จะเป็นชั้นแบบ VIP อ่ะแต่ว่าอย่าง VIP คือระเบียงมันจะใหญ่กว่าเพื่อน คือระเบียงของตึกจะเป็นโค้งๆอย่างเงี้ย โค้งครึ่งวงกลมอ่ะ ก็จะมีเสากั้นห้องระหว่างกลางก็จะมีแค่ เศษ1/4ของครึ่งวงของวงกลมอ่ะตรงระเบียงตัดมาเงี้ย มองลงไปข้างล่างข้างล่างมันเป็นสี่เหลี่ยมไงมันเต็มไงเป็นระเบียงเต็ม เห็นแม่งกำลัง <laughs> ซอยกำลังซอยกับเขียงซอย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 ก็เรียกเพื่อนเฮ้ยมึงมาดูนี่ไอ้ข้างล่างแม่งสายซอยเว้ยสายซอยกำลังซอยมันเลยดูไปแม่งกำลังซอยครับ <laughs> ซอยกัญชาพร้อมดูดเหี้ยกูไปไกลละ ไอ้ พอมา ในเด็กกลุ่ม6 เดือนปวสเหมือนกันเป็นผู้หญิง หน้าตาแต่ว่า ดีไหมโอเคไหมก็ ใช้ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าดีก็ใช้ได้อยู่ ก็ถัดไปจะเป็นคือตรงจุดงานตรงเนี้ยเขาจะผลัดเปลี่ยนกันจะไม่เหมือนกับ 24B ประจำจุดใครจุดมัน อันนี้คือจะผลัดเปลี่ยนกันสลับกันพวกพนักงานแบบ พนักงานกันยงกับ LN LPS จะมี LPS ฝาแฝดด้วย คนหนึ่งทำอยู่ไลน์ฟู้ด เรียกฟู้ด ติดฟู้ดติดอาหารเฮี้ยวอะไรข้างหลังอ่ะจะเป็นลายฟู้ดก็จะติดตามลายบนลายต่อกันเนี่ย ที่ฟู้ดแต่ว่าเป็นตัวไหนคือผนังตู้เย็นข้างในเป็นสีขาวๆอ่ะ ข้างในก็จะมีติดท่อพวกท่อน้ำยาสายไฟอะไรพวกเนี้ย ยกติดกันมาแบบ เป็นสายเข้าเครื่องยกมาต่อตรงลายชื่อมันชื่อภาษาอังกฤษทำหน้าที่ยึดน็อตติด bottom ที่ผมทำนะที่ผมติด siding ข้างๆ ยึดปะท่อมติด สลับไปก็เข้าเครื่องไปลายต่อไป ลาย25มั้ง25มันก็23นี่แหละจะเป็นตัว ฉีดโฟมอัดเข้าไปลายฉีดโฟมตอนแรกยังไม่สนิทกับข้าเจ้าข้างๆพอเริ่มสนิทกันก็เริ่มหยอกเล่นกันเฮ้ยกูแบบ skill การจีบสาวกูมาเลยแต่อีนี่มีผัวแล้วนะ <laughs> มีแฟนแล้วแล้วแฟนมันก็ฝึกงานอยู่นี่ด้วย อยู่กันยงด้วย นี่ก็จะมีเพื่อนมันอยู่ไลน์ฟู้ดติดกันก็คุยกันนิดแบบนิดเล็กน้อยๆแล้วผมก็เพิ่งรู้ทีหลังคือ GC มาบอกว่าที่ผมมาอยู่ 22B เนี่ย คือเอามาพักไปก่อนเพราะไลน์ผมจะอยู่จริงๆอ่ะคือไลน์ L4 ที่ 24B ที่มา แล้วทีนี้มันมีแผนการแบบพลิกล็อกอะไรของเขาอ่ะทำให้ผมได้อยู่ 22B ยาวไม่ได้ย้ายไปไม่ได้ย้ายไป L4 คืออยู่ตรงเนี้ยเป็นลายสุดท้ายของผมที่ผมจะได้อยู่ จนฝึกงานเสร็จ ติดเทปตอนนั้นโควิดแบบโจมตีโรงงานหนักมาก หนักจน คนติดแบบตีขึ้นแบบเยอะแบบเกือบร้อยอ่ะก็หยุดกันแบบถ้าลายนี้จุดงานนี้มีคนติดคนทั้งจุดงานนั้น หยุดงานหมดเลย ไปกักตัว14วันจากกักตัวแล้วลายนั้นแม่งแบบการทำงานของโรงงานมันเริ่มไปไม่คล่องตัว มันเริ่มไม่คล่องตัวเริ่มผลิตช้า เริ่มงานแบบเริ่มเยอะเริ่มล้นมือเพราะเดี๋ยวไอ้คนนั้นก็ย้ายไปช่วยตรงนั้นก่อนคนนี้ก็เอาคนนั้นไปย้ายตรงนั้นจากกลุ่มนี้ไปย้ายกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นไปย้ายกลุ่มนี้เขาก็ไม่ได้ย้ายผมนะ ที่ผมย้ายมาอยู่นี่เพราะว่าไอ้คนที่มันกลับช่วงสงกรานต์มันหนีกลับก็เลยได้มาอยู่นี่ ก็ติดเทปก็คุยกับพี่ข้างๆไปบ้างนักศึกษาฝึกงานมันจะประจำจุดเดิมไง อยู่จุดเดิมแต่พวกพนักงาน LMS กับอะไรแต่สลับกัน ซึ่งจะมีคนหนึ่งชื่อพี่อะไรวะ มีคนหนึ่งชื่อพี่นิว พี่นิวนี่ทรงจะเป็นแบบโจรๆหน่อย ทรงเหมือนโจรแบบจมูกยื่นออกมายาวๆเหมือน แต่ว่าโน้ตอุดมก็ไม่ใช่ เหมือนพี่โน้ตแต่ยื่นออกมาแบบเหมือนแม่มดอ่ะ หรือเหมือนแม่มดอ่ะเหมือนการ์ตูนแม่มดอ่ะแต่ตัวจะเป็นตัวทรงตัวแกจะสั้นๆปลาออกข้างๆยืนติดงานแบบ ก็เรียกว่าช่ำชองอ่ะเพราะว่าแม่ง พี่นิวอ่ะเป็นคนที่แม่งทำงานคล่องแล้วก็เร็วที่สุด เพราะมีมันหนึ่ง ผมยืน ดูที่เขาติด แต่นี่ก็พี่เขาติดแบบ ช้าๆช้าๆเขายื่นให้ผมแล้วก็ก้มลงไปกินไอ้มะม่วงหาวมะนาวโหจึบกินเนี่ยงานก็กอง 3-4 อัน 3-4 อันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะมองแบบไอ้เชี่ยนี่มึงไม่รีบยังไงวางงานกองเยอะแล้วเนี่ย กินเสร็จขึ้นมา หยิบฝา หยิบปะท่อม แบบเฮ้ยเชี่ยสี่ห้าอันน่ะรถแบบ รถอย่างไวอะแบบเฮ้ยเชี่ยกูแม่งดูถูกพี่เขาไปวะแม่งโคตรไวเลย โอ้โหขอโทษครับพี่ผมดูถูกไปก็จะมีช่วงที่ คนติดในโรงงานเยอะมากเยอะจนแบบ โรงงานก็ไปหาวัคซีนมาให้เว้ย แต่ตอนแรกเอาเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาฉีดให้ก่อน ฉีดให้ผมยังอยู่หน้าที่โต๊ะงานตรงนั้นอยู่เพราะผมได้ย้ายงานอีก แต่ไม่ได้ย้ายกลุ่มนะย้ายงานตำแหน่งงานนี่เฉย ไปฉีดแบบ ไข้หวัดใหญ่ เขามาให้ฉีดนักศึกษาทั้งพนักงานฉีดให้ฟรี ไปหาพยาบาลไว้วันนั้น ไอ้ GC เดินมาไปฉีดยา ใครจะไปก่อนระหว่างผมกับอีกข้างๆชื่อว่าอะไรวะ แนนชื่อแนน ก็ให้ผม กับแนนใครจะไปก่อนแนนบอกโอ้ไปก่อนไปโอ้เสียสละเป็นผู้ชาย ซึ่ง แปลกอย่างหนึ่งเว้ยคือผมไปตรงไหนก็จะว่าผมเป็นเกย์เว้ยไม่รู้ทำไม ไปอยู่จุด 24B เขาก็ว่าผมเป็นเกย์มาตรงนี้เขาก็ว่ากูเป็นเกย์เหมือนเดิมกูไม่รู้ทำไม กูไปแล้วไปกูก็ไป ก่อนไปฉีดยาต่อคิว จึงผมกดกลัวเข็ม หมอหยิบเข็มมาเป็นแบบ เข็มแบบสำเร็จรูปแบบใส่ห่อดึงออกมามียาข้างในแล้วอ่ะ ก็มีเข็มปักอะไรเตรียมรอแล้วอ่ะ นั่งหมอ จับ หมอจึกนี่เป็น ทอมมั้ง ไม่ใช่ทอมเป็นหมอผู้หญิงธรรมดา พยาบาลแม่งทิ่มแบบไปก็ เฮ้ยไม่รู้สึกเว้ย ไม่รู้สึกว่าก็ฉีดดึงออกเฮ้ยฉีดได้โคตรเบาเลยว่ะ แม่งโคตรเบาเหมือนไม่รู้สึกเลยเหมือนรู้สึกเหมือนมีอะไรกดที่เฉยแบบโอ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยฉีดให้กูเบาว่ะกูก็กูสากัดฟันเก่งก็รอแล้วว่าเฮ้ย เบาๆว่ะไม่เหมือนตอนเจาะเลือดยังเจ็บกว่ากลับมาทำงานต่ออีนั่นก็ถามเจ็บไหม ไม่เท่าไหร่ ไอ้คนมาเลยกู ไม่เท่าไหร่ ก็ติดอะไรไปฉีด ไข้หวัดใหญ่ก็จะมีช่วง ก็เรียกว่าช่วงโลกาวินาศ ของโรงงาน ช่วงนั้นคือช่วงที่โควิดแม่งติดหนักจนแบบคนขึ้นวันละหมื่นน่ะตอนนั้นน่ะที่แบบติดเยอะมากวันละพันเกือบหมื่น ก็ โรงงานก็เลยสั่งหยุดโรงงานทั้งโรงงานเลยนักศึกษาอะไรหยุดหมดจะมี กลุ่มพนักงานบางกลุ่มที่เข้ามาไปทำอยู่เดี๋ยวจะเป็นลดจำนวนพนักงานลงสายการผลิตจำนวนการผลิตก็ลดลงให้ พนักงานทำงานได้แบบราบรื่นไม่เกินมือ ก็หยุดยังไงเอาไว้ EP หน้าว่า EP นี้พอไว้แค่นี้ก่อน EP หน้าคือช่วงการหยุดช่วงโรงงานติดโควิดด้วยกันนั้น EP นี้ไว้แค่นี้แหละบ๊ายบาย